สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะมาทำ เมนูหมี่ราดหน้านะคะ อันนี้หมี่ขาวแล้วก็หมี่ขาวแช่น้ำไว้ ทิ้งให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดให้กรอบนิดนึง เราจะมาทำราดหน้าจากสไตล์จีนนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ เราก็จะทำเนื้อ อันนี้เนื้อซื้อเนื้อมาที่เขาหมักแบบนุ่มแล้วนะคะ เราไม่ต้องหมักเองนะคะ เอาซื้อมาแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดแค่นั้นเองจ้ะแล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ หมูที่เขาหมักแบบผงนุ่มมาแล้วจ้ะแต่ไม่มีรสชาตินะคะ โอเคจ้าเรามาดูเครื่องต่างๆเลยนะคะ กระเทียมสับกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับ เต้าซี่1ช้อนชา เต้าซี่ ผักกวางตุ้ง ยอดผักกวางตุ้งเอาเฉพาะยอดมันนะคะ ในยอดเล็กๆนะคะ เรามี พริกหวานสีแดงพริกหวานแล้วก็มีถั่วงอกนะคะในนี้นะคะ ง่ายๆเลยจ้าวันนี้นำเสนอง่ายๆก่อนอื่นเราจะมาผัดหมี่ก่อนนะคะ เราจะมาผัดหมี่ก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า เปิดไฟเปิดแก๊ส ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ถึงใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลย เราจะมาทอดหมี่ขาวก่อนนะคะ จะหมี่เหลืองก็ได้จะหมี่ขาวก็ได้นะคะ แต่หมี่เหลืองเนี่ยต้องเอาไปลวกซะก่อนหมี่ขาวไม่ต้องนะคะหมี่ขาวไม่ต้องลวกจ้ะแช่น้ำธรรมดาก็ได้แล้วนะคะ เรามาทอดใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณ น้ำมันพอประมาณนี้โอเค ทำให้ร้อนก่อนนะคะทำให้ร้อนก่อนสัก1 นาที แล้วก็ใส่หมี่ลงไปนะคะ ถ้าหมี่เหลืองเราต้องเอาไปแช่น้ำซะก่อนแล้วค่อยเอามาทอดถ้าหมี่ขาวแค่แช่น้ำเฉยๆจ้ะ ไม่ต้องลวกนะคะ โอเคเราหมี่เนี่ยเรา ทำแผ่ออกซะก่อนนะคะแผ่ออกนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเราแผ่ออก เวลาเราจะใส่เนี่ยเราก็ต้องแผ่ออกซะก่อนนะคะ แผ่ออกซะก่อน แผ่ออกนะคะ ทอดให้เหลืองเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หมาจ้ะเรามาดูกัน เราจะพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเค มาจากก็จะได้ประมาณนี้นะสุกแล้วนะคะ ไม่เกรียมมาก หลังจากนั้นเรามาทำกันเลยจ้า เปิดไฟไม่แรงมากนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไป ใส่กระเทียม ผัดกระเทียมผัดใส่เต้าซี่ลงไป ใส่เนื้อวัวลงไป ผัดเลยนะคะผัดเลยนะคะ ใส่พริกไทย ใส่ซอสหอยสัก1ช้อนชา ประมาณนี้พอแล้ว ใส่น้ำตาลสัก1ช้อนชา สัก1ช้อนชาพูนนิดๆโอเคประมาณนี้ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำมันงา เราก็จะมาใส่ผงคนอไปครึ่งช้อนชานะคะผงคนอนะคะ ใส่ผงคนอไปครึ่งช้อนชาพอ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวเราจะมาทำแป้งเปียกนะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่ผักลงไปนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อน เริ่มทำแป้งเปียกเลยนะคะ โอเคเรามาใส่ผักเลยนะคะ เดือดแล้วใส่ผักลงไปเลยจ้า ผักแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นเรามาทำแป้งเปียกเลยจ้าใส่แป้งเปียกลงไปนะคะ ทุกอย่างสุกแล้ว ใส่แป้งเปียกลงไปจ้า ใส่แป้งเปียกลงไปนะคะ ยังเหนียวไม่พอนะคะยังเหนียวไม่พอนะใส่อีกนิดนึง ใส่ให้เหนียวกว่านี้นะคะ ใส่ให้เหนียวเหมือนราดหน้าไปเลยจ้ะ ความเหนียวประมาณนี้นะคะ ความเหนียวได้ละได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็มาราดใส่ในหมี่ที่เราผัดไว้นะคะ เราจะใส่อันนี้ก่อน ราดไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ราดลงไปเลยจ้า ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหมี่ราดหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ